วันนี้ก็มานะครับพาซ่อมทีวีนะครับ LG 32 นิ้วนะครับ รุ่น 32LF520D นะครับ เป็นทีวี LG นะครับ 32 นิ้วนะครับ ตัวนี้อาการนะครับ เปิดติดนะครับ มีเสียงแต่ว่าไม่มีภาพนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เคยสอนไปนะครับ หลอดแบ็คไลท์เสียนะครับ หลอดแบ็คไลท์เสีย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาการหลอดแบ็คไลท์เสียเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บ นี่ฮะมันจะเห็นแสง ทำให้ LG ครับ นี่ตัวนี้ มีโลโก้ LG ขึ้นมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นแถบด้านบน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นะครับเป็นแถบขาวๆเลย นะครับ เป็นแถบด้านบนนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับถอดปลั๊กก่อนปุ๊บ ถ้าอาการนี้ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูใหม่นะครับ ปุ๊บ สังเกตตัวนี้ดีครับนะครับ เห็นโลโก้ LG นะครับ นี่ครับ LG นี่ ลางๆนะครับ มืดๆนะครับ เห็นไหมนี่ อย่างนี้ใช่เลยนะครับ แล้วก็แสดงว่าหลอดแบ็คไลท์เสียนะครับ แล้วก็ทำการถอดปลั๊ก แล้วก็ ดูรุ่นมันนะครับ รุ่นมันก็จะเป็น 32LF นะครับ 520D นะครับ แล้วก็ไปหาสั่งใน Lazada ได้เลยนะครับ ก็วิธีการแกะทีวีตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูก่อน มันก็จะมีน็อต1 2 3 4 5 6 7นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มั้งประมาณนี้8 9นี่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็วิธีสั่งหลอดก็นะครับ ให้ดูรุ่นตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมา ถ่ายให้ดูนะครับ เข้าไปใน Google แล้วนะครับ ก็ search หาคำว่าหลอดแบ็คไลท์ LG 32 นิ้วนะครับ แล้วก็รุ่นนะครับ ตามด้วยรุ่น 32LF520D นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี่เห็นไหมครับ หลอดใหม่ LG นะครับ ราคา 250 บาทนะครับ เราก็กดเข้าไปปุ๊บ นี่นะฮะ แล้วก็กดเข้าไปอีกทีนึงปุ๊บ รุ่นนี้จะเป็นหลอด LED 2 เส้นนะครับ หลอดละ เส้นละ 5 หลอดนะครับ นี่มีแค่นี้เอง แล้วก็เลื่อนดูนะครับ เลื่อนดูไป นี่นะสำคัญนะครับ ซื้อของใน Lazada นะครับ ก็ดูรีวิวด้วยนะครับ อันนี้ก็ยอดขาย 90 แล้วนะครับ ก็นี่ครับดูคอมเมนต์นะครับ ดูรีวิวนะครับหลายๆอันนะครับ นี่ คนนี้ก็ มี2เส้นอย่างนี้นะครับ พอเปลี่ยนไปแล้วก็มีภาพนะครับประมาณนี้ นี่นะฮะ แล้วก็ดูรีวิวไปนะครับ นี่นะครับก็คือหลอด backlight นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการสั่งเลยนะครับ สั่งซื้อปุ๊บ นี่นะ294 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นก็รอ Lazada นะครับ รอขนส่งนะครับมาส่ง
นี่นะครับ อันนี้ก็แกะจอออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าเครื่องนี้นะครับ เคยถูกซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่จบเห็นไหม เพราะว่า ซื้อหลอดมาแปะนะครับ นี่ นะฮะ ซื้อหลอดมาแปะ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่คือหลอดเดิมของมัน นี่นะครับ แต่ว่าเขาซื้อหลอดเนี่ยมาแปะ นะครับ ไม่ใช่ของเดิมจากบริษัทนะครับ ดูก็รู้ซ่อมมาแล้ว นะครับ แต่ว่าของเราก็เปลี่ยนยกชุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าติดหรือเปล่า นี่นะครับ อันนี้ก็หลอดเก่านะครับที่แกะออกนะครับ นี่ที่เขาซ่อมมา มันเป็นหลอดอย่างเงี้ยเอามาแปะ ไม่ทนนะครับ ไม่ทน ยกชุดใหม่อย่างนี้นะครับ นี่ ยกชุดใหม่เลยนะครับ ทนกว่าเยอะนะครับ ก็ เวลาใส่ก็ไม่ยากครับ นี่ มันมีรูตรงอยู่แล้ว ปึ๊บ นะครับ ให้มันตรงรูเลย นี่เขาก็มีลูกศรอยู่ว่าตรงไหนยึดน็อตนะครับ นี่ อีกเส้นนึงก็เหมือนกัน เส้นหนึ่งก็ นี่ ตรงเป๊ะครับ อันนี้คือตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นเลย นี่ ปึ๊บ มันก็จะรูตรงกันเลยนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟก็เสียบ แค่นี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราขันน็อตก่อนนะครับ ขันน็อตเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวมาลองเทสไฟดูว่าหน้าจอมันติดไหมนะครับ อันนี้ก็ขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ นี่ แล้วตรงนี้นะครับลูกศร เส้นละ3ตัวนะครับน็อตสีดำ นะครับ นี่ แล้วก็ ปลั๊กไฟก็เสียบตรงนี้ครับ สายไฟนะครับ2จุด ทีวี LG ตัวนี้ก็จะมีอยู่2เส้นแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็เสียบปลั๊กลองดูครับปึ๊บ นี่นะฮะ ติดแล้วนะครับ หลอดไฟติดทุกดวงนะครับ แสดงว่า ใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็ทำการประกอบจอได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังลอง ต่อกับกล่องจานดาวเทียมอยู่นะครับ อันนี้ก็หน้าจอนะครับ ขึ้นปกติแล้วนะครับกำลังโหลดอยู่นะครับ นี่ ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวเราลอง แป๊บหนึ่งนะครับ 99% แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอขึ้นมากัน นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่มาแล้วนะครับ
รวมทั้งหมด 150
โอเคนะครับ
คุณผู้ชมขาทานกันได้ยาวๆเลย 3,250 บาทไม่ต้องจ่าย
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สุขภาพ